ทุกคนมาดูพญานาคนะครับ สวยงามมากๆ เป็นผลงานศิลปะที่ สวยสดงดงาม แล้วก็หาดูได้ยากดูการเก็บรายละเอียดของช่างนะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนงูที่สุดนะ งูมีหงอนสีแดงนะครับนะก็คือพญานาคนั่นเองครับ โขดทิวเสาตรงนี้เป็นทางเชื่อมโยงระหว่างเมืองบาดาลนะครับนะเมืองบาดาล กับเมืองมนุษย์ครับตรงนี้นะครับเห็นไหม มีรอยร้าวเขาบอกว่า เมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์เนี่ยจะมีรอยร้าวนะไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ใช่เลยเพิ่งสร้างยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็มีรอยร้าวแล้วครับนะแต่ก็ไม่เยอะครับมีแค่นี้นะครับ นี่เป็นแม่น้ำ บางฮวกนะครับนะเป็นวังพญานาคหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นเมืองบางบดนะครับนะ เชื่อมต่อกันกับ แม่น้ำโขงนะครับนะ เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงนะ มีตำนานพญานาคนะครับ